สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องราฟาเอลแล้วก็น้องอู่สองตัวค่ะ โอเค เราก็จะ <laughs> เฮ้ย พี่แซมมานี่ก็
อะไรมีพี่แซมหน่อย
มาอยู่กับพี่แซมไซโคน
เย
skin ใหม่นะคะ
้รีเมคครับทุกคนเราไปรีมาใหม่
ว้าวโคตรเท่เลยโห
หน้าก็จะแบบเท่ๆหน่อยอะครับอืม
ใช่แล้ว วันนี้เราจะมาทำอะไรคะพี่แซม
ทำคลิปตาม TikTok กันนะครับ
เย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
้ตลกตลกแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะทุกคนหยุดหยุดกัน
วันนี้เราก็จะมาโชว์รองเท้าครับง่ายแต่ตามไม่ครับนี่
ใช่รองเท้า craft ง่ายๆ
ที่ไม่ใช่ mod
สไตล์ Minecraft โดยไม่ใช่ mod
ไม่ใช่ mod ไม่ใช่ add-on ด้วย
ใช่ไม่ใช้ add-on แต่ใช้ datapack
เพราะมันคือ datapack ใช่ครับ
<laughs> ใช่แล้วค่ะทุกคน อ่า datapack นะคะ ลงง่ายๆ แบบลงง่ายมากนะคะสามารถ
ใต้คลิปแล้วกันนะครับ
ใช่สามารถเอ่อไปหาดูใน
มา
YouTube ได้หรือลงเองได้นะคะ
ใช่แล้ว
เออ ใครที่ลงไปก็ลงได้เลย
ก่อนจะไปดูคลิปแรกกันนะครับ จะไปดูอันแรกรองเท้าอันแรกกัน
ใช่ ก่อนที่จะไปดูรองเท้าอันแรกก็อย่าลืมกดไลค์
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์กด subscribe ด้วยกันนะครับ
กด subscribe ให้กับช่องราฟาเอลแล้วก็พี่แซมไซโคนกันด้วยนะคะ ผมใช่ไหม
รีวิวเลยครับ ต้องมีอะไรบ้างครับผมก่อนที่เราจะ craft กันนะฮะ ต้องมีกล่อง craft อันแบบใบก็เหมือนที่เราเคยทำดาบใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ มันเหมือนตอนทำดาบครั้งแต่ก่อนเลยค่ะ
ใช่แล้วอ่ะป้าไหนโชว์วิธีทำกล่อง craft แบบใหม่
โอเควิธีทำกล่องค้ากล่องแบบใหม่นะคะ
ใช้ dropper
ก็คือใช้ dropper ให้มันเงยหน้าขึ้นแบบนี้แบบข้างๆไม่ได้นะคะ
เป็นรูสี่เหลี่ยม
อ่า เสร็จแล้วก็ใส่เอ่อ crafting table ไว้ตรงกลางนะคะ โยนไปเลยนะคะ มันก็จะเป็นกล่อง
นี
craft เวอร์ชัน
่
crafting table crafter อะไรสักอย่างนะ เออ custom crafter นั่นเองเนาะ
ใช่ แล้วก็วิธี craft เราต้องกดข้างๆกล่องนะครับ เรากดตรงกลางกล่องไม่ได้มัน่
ใช ใช่แล้วค่ะทุกคน ทุกคนอย่าเพิ่งแปลกใจนะคะ
มา
อันนี้มันคือสิ่งที่จะทดลองรองเท้าของเรานั่นเองนะคะ
skin ผมก็เท่อะครับทุกคน
เออเออเออไออีคนหือ skin เดี๋ยวพี่ก็ได้ skin ใหม่แล้วค่ะเดี๋ยวรอดูนะคะ
มามา มามารีวิวหน่อย
ว่าพี่จะเป็น skin แบบไหนกัน
ไหนวิธีทำไงอะ
ฮะ
ทำไง
โอเค วิธีทำนะคะ เอารองเท้าไหนดีพี่แซม เอาเอาพี่แซมลองลอง
รองเท้าที เอ็น ทีก่อนเลย
อ่า อา ที เอ็น ที ก่อนเลยใช่ไหมโอเคได้เลยครับ
ใช่ละ
รองเท้า ที เอ็น ที นะคะ วิธี craft เลยนะคะ ก็เอ่อใส่ ที เอ็น ที ไว้ข้างล่างสองอันอย่างนี้ เสร็จแล้วก็ใส่ gunpowder ไว้ข้างบนสองอันอย่างนี้ อ้าว อ๋อ ลืมไปค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มานี่
มันต้องเพิ่ม ที เอ็น ที อีกสองอันนะคะ อ้าว พี่เซม โอเค
นี่ได้แล้ว
มันก็จะได้แบบนี้นะคะ โอเคกับยัง
นี่วิธีใช้ง่ายๆเลย เราก็ต้องกด shift enter ปุ๊บวุม
วู้มันทับ มันพื้นมันไม่เสียหายนะ นี่ shift enter
กด shift enter ครับผมบุ้ม
พร้อมกันนะคะ shift enter พร้อมกัน
บุ้มบุ้ม
หรือกดกดค้างก็ได้นะ พี่แซมกด shift enter ค้างเลย
เนี่ยนะ shift enter ครับ
<laughs> ดูดิ มันสามารถฆ่าฆ่าชาวบ้านไปได้ไม่ได้แล้วนะทุกคนสามารถฆ่า
ใช่รอสิ
โอ้ยดูดิ
มันมันทำลายทุกอย่างอะทุกคนดูดิ
ดูดิ แต่มันไม่ได้ทำลายบล็อกนะ
โอ้ยไปบ้างไง
เออโคตรเอาอ่ะทุกคนโหมันเท่มากเลยอ่ะ
ใช่แล้วมันเป็นรองเท้ากันระเบิดแล้วทุกคน แล้วกด shift ค้างได้นะทุกคนแล้วกด
ชอบอ่ะ
enter ตอนลงพื้นอะ
เฮ้ยรู้สึกว่ามันมันมันพี่แซมมันมันมันระเบิดกลางอากาศได้สามสองหนึ่งปึ๊บ
ไม่ได้ยากอะระเบิดกลางอากาศยาก
นี่ เมื่อกี้
ไงอะ
ดูพี่แซมลอยก่อนลอยก่อนหนึ่งสองสาม
อ๋อมันมันระเบิดได้ครั้งเดียว
ใช่ <laughs> ดูดิโคตรเท่เลยอะทุกคนมันเหมือนเออกระโดด
เดอะฮัก
jumping jumping กระโดดเออนั่นแหละ
เดอะฮักเดอะฮักมาเดอะฮัก
เดี๋ยวฮักว้า ไปทุกคนเราไปดูรองเท้าชิ้นที่สองดีกว่าค่ะ
ออซิเดียมออซิเดียม
obsidian หนอได้เลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะปุ๊บโอเค obsidian นะคะรองเท้า obsidian วิธี craft โอ้ยพี่แซมอะไรเนี่ยโอ้ยน้องๆคะช่วยหยุดพี่แซมที
นะฮะ ชอบชอบ
โอเคเราเรามา craft obsidian ไอ้รองเท้า obsidian obsidian ดีกว่านะคะโอเควิธี
ต้องใช้อะไรมั่งอ่ะคริสตัล
craft
obsidian นะครับเมื่อกี้กับ obsidian
ใช่ ใช่แล้วค่ะมันง่ายง่ายเลยนะคะโอเควิธีใส่ก็ใส่ไปเลย
เขาสามารถ เฮ้ยกระโดดได้เหรอเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เมื่อกี้อะไรอ่ะ
อ๋อเมื่อกี้อ๋อเฟรมมันติดเฟรมมันติดเฟรมมันค้าง
อ๋อเหรอ
เออเฟรมมันค้าง
<laughs> โอเคเรามันมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะเหยียบบนน้ำได้ไหมนะ
สามารถวิ่งบนลาวาได้ด้วยมานี่
โอ้ยเหยียบบนน้ำไม่ได้แต่มันเหยียบบนลาวาได้ทุกคน
นี่ ได้แล้ว
เอ้ยชิวๆเลยอ่ะโอ้ยไปไหนดีอ่ะฮะ
เฮ้ยไป ไปนี่เดี๋ยวไป
หืม
เราไป Nether เดี๋ยว
อะไรหรอ ไป Nether เหรอโอเคไปไปไปทุกคนเราไป Nether กันปุ๊บ นี่ว่าอยู่ในนรกแล้วพี่แซมอยู่ไหนอะทุกพี่แซมอยู่ไหนทุกคน
นี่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 
อ้าวอยู่นี่เหรออ้าว
ไปไปไปลงเลย
ไปแล้ว
อ้าว
อ้าว อ้าว
อ๋อได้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 
อ๋ออ๋อเรากระโดดลงไปเมื่อกี้เรากระโดดลงไปมันเลยจมนะคะทุกคน
ฮูฮู
ไปทุกคนวิ่ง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 
ฮู ฮู
กระโดดได้ใช่ไหมพี่แซมเนี่ยเชดทุกคน
ได้ สวัสดีน้องสวัสดีน้องสวัสดีน้อง
โคตรเอาอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยรองเท้านี่โคตรโกง
เฮ้ย เฮ้ยตอนนี้มันเป็นไรอะมาดูดิทำไมเวลามันไม่อยู่ลาวามันหนาวอะมัน
ฮะ
มันขี้หนาวอะดูดิ
เหรอ
ดูนะดูเอาดินะมันขี้หนาวดู ปึ๊บ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้อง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 ตายพี่แซม
ดูดิ มันหนาวมันมันหนาวมันหนาวมันหนาว
มันหนาวเหรอ
เออต้องลงลาวาตลอดใช่ไหมมันหนาวมันหนาว
เออเออ
ก็ตัวอะไรอะ
เฮ้ยรู้อ่ะพี่แซมเราไป biome ตรงนั้นกันดีกว่าพวกไฟไฟเย็น
นะใช่ป่ะสังเกตป่ะ obsidian มันจะหายไปด้วยนะครับถ้ามันจะแบบเหมือนน้ำแข็งอะ
ใช่แล้วโอ้โหมันโคตรโกงอ่ะรองเท้าโคตรโกงนี่ไหนเนี่ย
ไม่ปั๊บมานี่กบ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 
นี่ไหนเนี่ย
กบ
โกง
กบ
เพื่ออะไรพี่แซมเรามาทำอะไรเนี่ยเฮ้ยทุกคนเราไป biome นั้นดูดิมันเป็นสีฟ้าแล้ว
ตามมาตามมานี่นี่ เฮ้ยนี่ไปโอมสีฟ้าใช่
แบบไอ้สีเขียวดิเขียวมิ้นเขียวมิ้นอุ้ยโคตรเท่เลยอ่ะทุกคน
อ๋อฟ้าฟ้าอ๋อฟ้าเขียว
ดูดิเราวิ่งบนลาวาได้สบายสบายเลย
เฮ้ยตัวอะไร Siren Head เลยน่ะ
เฮ้ย
อ๋อไม่ใช่เนี่ยมันมีรูปบนหัวนี่หว่าตกใจนึกว่า
โอ้ย
Siren Head
น่ารักอะทุกคนเขาแบบว่า
มันหนาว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 
เอ้ย
ไป
ไป
เฮ้ยเดี๋ยวผมว่าไปดูรองเท้าที่สามเดี๋ยวทุกคนครับไป
ไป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 เป็นไงกันบ้างคะรองเท้าชิ้นที่สองก็คือรองเท้า obsidian นั่นเองมันสามารถวิ่งบนลาวานั่นเองนะคะเนาะพี่แซมรู้สึกว่ามันสนุกมากเลยนะถ้าไปวิ่งใน
ใช่แล้ว
Nether แล้วแบบว่าไปฆ่าพวก monster อะไรพวกนี้เนาะทุกคน
ใช
โอเค่
รองเท้าต่อไปครับ
อ่ะรองเท้าต่อไปนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเก็บรองเท้ากันโอเครองเท้าต่อไปก็จะเป็นรองเท้า slime นั่นเองนะคะอ่าวิธี craft รองเท้า
ว้าว
slime เนี่ยมัน craft ยังไงนี่ดูตามอย่างนี้เลยนะคะเอาบล็อก slime ไว้ข้างล่างสองอันแล้วก็อ่าอะไรนะ slime ball ข้างบนสองอันนะคะก็จะได้รองเท้า sticky boot slime พี่แซมเอายังในกล่องเอ้ยในนี้เอาเลย
เอาละ
โอเค วิธีใช้นะคะรองเท้านี้
ความสามารถนะครับ
ก็คือเราสามารถไต่กำแพงได้นะคะแบบว่าเราสามารถลงจากกำแพงแบบนุ่มนวลอ่ะเออ
เนี่ยดูปุ๊บ
นั่นแหละประมาณนั้น
เราจะไม่เจ็บเลยถ้าเราเกมหมดศูนย์อะ
ปึ๊บหนึ่งสองสาม นี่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 มันสามารถเกาะบล็อกตรงนี้ได้นะคะ ปกติเนี่ยเวลาเนี่ยพี่แซมลองกระโดดให้เกาะบล็อกนั้นสิหนึ่งสองสาม อ้าวมันไม่ถึงอ่ะ
โหยากอะ
เอาเอาประมาณนี้แล้วกันอะเนี่ยพี่แซม ถ้าสมมติเราไม่ใส่รองเท้าเนี่ย มันสามารถมันมันกระโดดไม่ได้นะคะ อ่าสมมติอ่าแบบไม่ใส่รองเท้า เห็นไหม
อ๋อได้ได้ได้ นี่บอลบอลนี้ได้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 
ปึ๊บเอาพี่แซมเรากำลังกระโดด เรากำลังจะกระโดดเลย
ลองดู โหยากยากยาก
คนคนใส่รองเท้าปกติอ่ะคนไม่ได้ใส่รองเท้ามันก็จะกระโดดไม่ได้ โอ้ยกระโดดยากยังอะ
เฮ้ยได้ได้อุ้ยแต่โคตรไกลอะ
เออทุกคน
ดูดูดู
อ่าดูพี่แซม
แล้วเมื่อกี้ไปถึงนะแต่พี่เบรกทำไมดูดูหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยมันมันต้องมันต้องแตะมันต้องชี้กำแพงไปเลยอะ
อาชิดกำแพง
อย่างเงี้ย
หนูก็
ปึ๊บ ถึงนะเมื่อกี้โดนกูเบรกเยอะเลย
<laughs> เมื่อกี้เห็นพี่แซมกระโดดไกลมากเลยนะคะทุกคน
อืม เห็นไหมมันมันมันถึงไกลมากทุกคนโคตรเท่อะ
เออ ใช่รองเท้าคุณสมบัติคือแบบว่ามันเป็นอย่างนี้ได้นะ มันไต่ได้นะคะทุกคนเออ
ถ้าไต่ขึ้นได้ในคนสไปเดอร์แมนเลยอะ
ใช่ มันเท่มาก อารมณ์เหมือนไอเนี่ย Terraria เหมือนกันเลย
เนี่ยได้ละ
เออนี่ไง
ได้ละ
มันอารมณ์เหมือน Terraria เลยนะพี่แซมเนาะ
ใช่แล้วไปรองเท้าคู่ต่อไปดีกว่า
เออ โอเค คู่ต่อไปนะคะ คู่ต่อไปคือรองเท้า อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย โอเค เดี๋ยวรีบ craft ให้ดูดีกว่านะคะ วิธี craft นะคะ ง่ายๆเลย อ่า iron อ่า iron ingot นะคะ ไว้ข้างล่างสองอัน อ่า anvil ไว้ข้างบนสองอันก็จะได้ อ่า ไม่ใช่เด็กข้างข้างบน <laughs> สลับกันได้คนทุกคน anvil ข้างล่าง อ่า ingot ข้างบนนะคะ อ่า วิธี craft ง่ายๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ก่อน
มันช่วยอะไรอ่ะ
อ่า มันสามารถกัน knockback ได้นะคะคุณสมบัติคุณสมบัติของมันนะ
เฮ้ย
อ่ะ
จริงเหรอในบ้านในบ้านลองตีพี่ดิ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ดิ มันคนละอันดีกว่า ทุกคน ทุกคนขอโทษมันคนละอัน อันนี้มันทำอะไรได้มะ งงอ่ะ เออ อันนี้พี่ไม่รู้นะคะ ว่ามันทำอะไรได้อ่ะ ทุกคนคะ เรารู้แล้วคุณสมบัติมันคืออะไรนะคะ ก็คือมันไม่มี มันไม่มีบอกนะคะ ว่ามันทำยังไงไง แต่เราค้นพบเจอด้วยตัวเองนะคะ ก็คือพี่แซมกระโดดเนี่ยบล็อกหนึ่งลงไปจากพื้นบล็อกหนึ่งนะคะ
ใช่
มันจะเกิดเสียงระเบิดขึ้นมานะ
มันเป็นแรงระเบิด
ใช่ไหม ใช่ มันเป็นแรงระเบิด
พี่ว่ามันทำลงจากพื้นแล้วลงจากที่สูงมันไม่เจ็บเหรอวะ
เออมันก็เป็นไปได้
พี่ลองมาหนึ่งนะ
เดี๋ยวลองขึ้นตรงนี้เดี๋ยวนะ
อ่ะลองดูลองดู
หนึ่งสองสาม เจ็บนะพี่แซม
เจ็บ เจ็บว่ะ
<laughs> เจ็บนะ
มันระเบิดคืออะไรอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ มันกระตุก มัน มันหนักปะ
เพื่ออะไรวะ
มันเพื่ออะไรวะ เออว่ะเพื่ออะไร อันนี้มันเหมือนเป็นเอฟเฟกต์ติดตัวนะคะ เออ ประมาณนี้นะ
มาฆ่า creeper
ใช่แล้ว โอเค เราไปดูรองเท้าต่อไปดีกว่านะคะ รองเท้า เดี๋ยวเดี๋ยวลองเปลี่ยนไอ้นี่เป็นครีเอทีฟแป๊บหนึ่ง โอเค รองเท้าต่อไปนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊บปุ๊บลบก่อน โอเค รองเท้าต่อไปก็จะเป็นรองเท้า เกี่ยวกับทะเลพี่แซม โอ้ยรำคาญ เกี่ยวกับทะเลพี่แซม วิธีทำนะคะ
เหรอ
ก็คือเอาหอยเชลล์เนี่ยไว้ข้างล่างสองอัน แล้วก็เอา Heart of the Sea ไว้ข้างบนนะคะ อ้าวไม่ใช่เด็กสลับกัน
สลับอีกแล้ว
โอ้ยงงทุกคนขอโทษด้วยนะคะ อ่า ก็จะเป็นรองเท้า dolphin อ้าวยังไม่ทันได้ก๊อปเลยพี่แซม
เอาไว้ในกล่องไง
โอเค
เอามาก๊อป
อ่ะโอเคโอเคเราจะมาใส่เลยนะคะ
นะ ของพี่อ่ะ
ใส่แล้วไง
อ๋ออ่ะนี่ แล้วลองเดินเดินในน้ำทุกคน
หนึ่ง ใช่รองเท้านี้มันเป็น
มันไม่เดินในน้ำไวขึ้นแล้วก็เราต้องกดไฟบาร์ด้วยปลากดไฟบาร์ค้างอ่ะแล้วก็ลองวิ่งดู
ใช่ หนึ่งสองสาม
มันจะเดินบนน้ำไวขึ้นด้วยเลย
อู้อ้าวกดผิดตุ๊ดวู วูมันติดสถานะ dolphin ด้วยนะคะเหมือนเราว่ายน้ำใต้ทะเลเนี่ยเราจะเอ่อติดสถานะใกล้ๆลงมาเออ
ปลาโลมา
dolphin เหมือนกันนะคะนี่มันจะใช่มันจะวิ่งไวมากเลยทุกคนเห็นไหมมันมันลงเหมือนวิ่งอยู่บนน้ำตลอดเวลาดูดิเห็นไหม
มันจะวิ่งไวมากอ่ะ
อ่ะดูดู
ใช่แล้วดู
ใช่คือ
เดี๋ยวเราวิ่งบนบล็อกก็ได้นะบนบล็อกก็ได้
อ่ะวิ่งบนบล็อกก็ได้เป็นไง เนาะ
ไม่บล็อกมันจะเร็วขึ้นเรื่อยๆเลย
ใช่เออพี่แซมเรามาวิ่งแข่งกันมาพี่แซม
อื
พี่แซมมานี่มาวิ่งแข่งกัน
ม
มานี่เร็ว
อืมไม่ สตาร์ทในน้ำเลย
ในน้ำเหรอ
มา
มาหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สองสาม ไป เอ้ยติดโอ้
ฮ่าฮ่าชนะละ
อะไรวะเนี่ยโอ้โหแพ้เฉยเลยแต่รองเท้านี้โคตรมีประโยชน์เลยนะคะทุกคนมันสามารถวิ่งได้เร็วมากในน้ำเออ
ไม่เป็นไรเลย
ใช่พี่แซมอย่าพี่แซมอย่าหาทำพี่แซมอย่าหาทำ โอเค
ไปเราท้าต่อไปดีกว่า
โอเคเราไปดูรองเท้าต่อไปดีกว่านะคะรองเท้าต่อไปเนี่ยก็จะเกี่ยวกับอ่าอ่าที่พูดไปนะคะไม่ใช่เด็
เฮ้ย
อะไรเหรอพี่แซม พี่แซมอะไร โอเคเรามา craft ดีกว่านะคะรองเท้าต่อไปนะคะก็เราจะมาดูวิธีการ
พี่บอกไปสิ
craft กันเลย มามาดูกันว่าเป็นไงก็ใส่ขนนกไว้ข้างบนอย่างนี้ อ่า potion นะคะโพฮะ
ก็ไปด้วยนะ ก็ไปด้วย
อะไรนะ
ก็ไปด้วย
โอเคค่ะ potion slow flying นะคะแล้วก็สองอันนะแล้วก็ตามด้วย phantom มันสามารถหาได้จาก phantom ที่ตายแล้วนะคะ อ้าวทำไมมันไม่ติดอ่ะ
จะหลับกันชัวร์
พี่แซมมันไม่ติดอ่ะ เราก็คาตามเขานะ ทำไมมันไม่ติดอ่ะหรือว่า potion มันไม่น้องว่าเป็น potion ได้เลย พี่แซมเดี๋ยวเดี๋ยวขอเปลี่ยน potion ก่อนนะคะว่ามันเป็น potion อะไรกันแน่โอเคค่ะทุกคนเมื่อกี้มันติดนะคะแต่มันช้านิดนึงนะโอเคมันจะเป็นเอ่อ hover boot นะคะนะคะเดี๋ยวเราดูกันเลยว่ามันเป็นยังไงพี่แซมมานี่ เฮ้ย โคตรเอาอ่ะ ไหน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 หนึ่งสองสาม
โคตรเท่พี่บอกเลย
ข้าคือเพกาซัส เดี๋ยวมัน hover boot นี่หว่าเออไม่ใช่หนึ่งสองสาม เดี๋ยวนะมันมันต้องกดยังไงนะพี่แซมหนึ่งสองสาม เช็ด slow slow เฮ้ย พี่แซมโคตรเอาเฮ้ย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  เช็ด slow จัดอ่ะ อุ้ยมันมีมันมีระยะของมันด้วยนะคะ
มันบินได้เหรอ
ฮะ
บินได้ใช่ไหม
ใช่แบบมัน slow แบบเหมือนหมอกเมฆหมอกอ่ะเฮ้ยนั่นสิงโงโค้งนี่หว่าเฮ้ย
มาละ
พี่แซมโคตรเอาอ่ะชอบอ่ะ
ลงน้ำตายแล้วเนี่ย
ฮะหนึ่งสองสาม ตกแน่ตกแน่
เออดีว่ะมันน่าบินได้นะเฮ้ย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 
ตกแน่ เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยตกลาวาแล้วอย่างไวอย่างไกลอ่ะ
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยเฮ้ย
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
ทำไงอ่ะพี่เจม
รู้ต้องต้องพี่เอาควันไปโดนลาวาพี่กำลังจะตกน้ำ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวน้องอยากทำบ้างอ่ะ game mode survival ปะ
เฮ้ยก็ดีอ่ะ ใช่ใช่ใช่
ไหนไหนหนึ่งสองสาม ไหนอะพี่เจม
มันต้องบินก่อนบินก่อน
อ๋อบินก่อนเหรอ
ใช่
หนึ่งสองสาม
เนี่ย
อ้าวเป็นไม่ได้
แล้วก็แล้วก็อ่ะบินก่อนปึ๊บ
หนึ่งสองสาม เอ้ยมันสูงมันไอ้นี่ไปอ่ะหนึ่งสอง
แล้วก็ลงลง นี่ สูงสูงแล้วก็ลงลาวา
โอ้โหต้องทำไงอ่ะหนึ่งสองสาม
เนี่ย น้องดิเนี่ย บินบินแล้วก็ลงลาวา
หนึ่งสองสามหนึ่งสองลงยังเฮ้ย เฮ้ย
เห็นปะ <laughs>
เฮ้ย คนเอาเฮ้ย
มันเป็นเหมือนเหมือนเป็นบั๊กอะ
ทุกคน เฮ้ยพี่เจมพี่เจม
แล้วก็
พี่เจม
โคตรเท่เลย
ด้วยด้วยเออ
เป็นไงบ้างเท่อะ
เท่ดิชอบอ่ะรองเท้าเนี้ยเฮ้ยโคตรเอาอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราทางนี้แล้วเราปล่อยปึ๊บ ไปละ
ไปแล้วทุกคนพี่เซมไปแล้ว
ถูกความว่าไอ้แกพ้น
ลงมาได้แล้วพี่เซม
เฮ้ย ตายกลางอากาศ
โอเคค่ะเราไปดูรองเท้าต่อไปดีกว่าหูยรู้สึกว่าชอบมากเลยรองเท้าอันเนี้ยเออ รองเท้าต่อไปนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะเดี๋ยวเอามาก่อนเอาของมาปึ๊บ ปึ๊บ โอเค อ่าวิธีคราฟนะคะก็คือเอาขนนกไว้อย่างนี้สองอันนะคะ
ไปแล้วบ้า
อะไร
หัว
แล้วก็ speed นะคะ potion speed สองอันอย่างนี้แล้วก็ใส่ ingot อย่างนี้อ้าวทำไมไม่ติดอีกแล้วอ่ะมันน่าจะใช้ speed อีกอันนึงแน่เลยค่ะทุกคนเดี๋ยวสักครู่นึงนะ อ่าครีเอทีฟโอเคอ่ารองเท้า speed อยู่ไหน speed อืม speed อัน ไหนอ่ะอันนี้นะกันโอเค หนึ่งสองสามปึ๊บ
ปิงปิง
ปึ๊บอ้าว
ปิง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 
มันคนไม่มันไม่เหมือนกันนี่หว่าอ้าวทำไมไม่เหมือนนะมันไม่ติดกันอ่ะ
สามนาทีป่ะสามนาทีป่ะ
อ่ะลองสามนาทีสามนาทีอืมเห็นเขาบอกว่าเอา
เซียววิอะ
เอา speed มานะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ อ้าว อ้าวทำไมมันไม่ติดอ่ะคะทุกคนโอเคค่ะทุกคนเมื่อกี้มันเป็นข้อผิดพลาดนะคะก็คืออย่างแรกเลยนะคะก็ใส่ขนนกมาอย่างนี้ปุ๊บเสร็จแล้วให้เอา potion speed นะคะเวลาหนึ่งนาทีครึ่งเนี่ยมาใส่ไว้อย่างนี้เลยแล้วก็ตามด้วย Gold Ingot นะคะอย่างนี้มันก็จะได้รองเท้า Pegasus boot แล้วค่ะไหนวิธีใช้รองเท้าเบเอ่อ Pegasus boot มันคืออะไรก็คือมันสามารถพุ่งไปข้างหน้าได้ค่ะหนึ่งสองสามปุ๊บอย่างนี้ช่วงเวลา เออช่วงเวลาเสี้ยววินะคะเสร็จแล้วมันจะมีเสียง cooldown เห็นไหมแล้วก็จะมีควันเราสามารถใช้ได้อีกรอบนึงค่ะปุ๊บเห็นไหม ปุ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวรอมันมา cooldown อีกมาค่ะเดี๋ยวรอเสียงดูฟังเสียงนะ เสียงมันมาอย่างวะ เออ ลืมไปนะคะที่พี่แซมเนี่ย ที่พี่แซมไม่ได้พูดก็คือ พี่แซมบ้านเสียงดังนะคะ ซึ่งเสียงดังนะ ก็เลยปิดไมค์ไว้ก่อนนะ แต่พี่แซมก็มาเล่นด้วยเหมือนเดิมนะ อ่า วิธีใช้รองเท้า Pegasus Boot มันก็มีแค่นี้แหละ เออ แล้วเวลาเรา เวลาเราจะใช้ก็ใช้ได้เลยอะใช้ปุ๊บ แต่ใช้ก่อน อ้าวมันก็คือเวลาเราใช้ตอนแรกเราใส่ไปเราเราสามารถพุ่งไปข้างหน้าได้เสี้ยววิหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราสามารถใช้ต่อเนื่องไม่ได้นะ เราต้องรอมัน cooldown นะคะ แล้วมันเวลามัน cooldown เสร็จมันก็จะขึ้นเป็นสีขาวตรงรองเท้าเรานั่นเองนะ มันก็ง่ายๆเลยนะคะ อืม แค่นั้นแหละ Pegasus Boot มันมีแค่นี้แหละ ต่อไปนะคะ เราจะไปดูรองเท้าสุดท้ายกันนะคะ รองเท้าสุดท้ายเนี่ยมันเป็นรองเท้าที่ อ้าวเอาอะไรวะเนี่ย <laughs> เฮ้ย มันติดเฉยเลย ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ใส่เลยเนี่ย ต่อไปก็จะเป็นรองเท้าสุดท้ายทุกคน เป็นรองเท้าที่ใช้ อ่า เออเออ ไอต้า ไออะไรนะ เออ เออ มัน มันเรียกว่าอะไรนะ เออ นั่นแหละ บิน มันสามารถบินได้นะคะ มา เราจะมาดูกันว่า craft ยังไง วิธี craft นะคะ ขนนกไว้ตรงนี้สองอัน ตามด้วย glow สองอัน แล้วก็ white wool สองอัน แล้วตามด้วยปีก นี่ก็จะได้รองเท้า flapping เอ่อ flappy boot นั่นเองนะคะ วิธีใช้ปุ๊บ หนึ่ง สอง สาม มันบินไหม มันจะบินไหมพี่แซม มันเหมือนมันจะบินไหม <laughs> มัน มัน มันบินไหมพี่แซม <laughs> มัน มันใช้ยังไงเนี่ย อ๋อ อ๋อ หนึ่ง สอง เดี๋ยวนะ ต้อง ต้อง game mode เอ่อ survival ค่ะ อ๋อ มันเหมือนกระโดดสองครั้งค่ะ double jump ใช่ไหม shift กระโดด อ๋อ อ๋อ ทุกคน อย่างนี้นี่เอง แต่ก็ระวังนะคะ เนี่ยตายอย่างนี้เลย <laughs> วิว โอ้ อารมณ์เหมือน Terraria เลยอะทุกคน เขาเอารองเท้ามาทำคล้ายๆแบบ Terraria เลย ใช่ไหมพี่แซม <laughs> มันใช่เลยค่ะ คนที่เล่น Terraria จะรู้เลยนะคะว่า โอ้ รองเท้านี้มันคุณสมบัติเหมือนใน Terraria เลยนะคะ เป็นไงบ้างคะ คลิปนี้ชอบไหม สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่อง RAF4EL แล้วก็ช่องพี่แซมไซโคนเช่นเคยนะคะ อ่า ใครอยากให้ทำคลิปแบบนี้อีกก็ คอมเมนต์มาได้นะคะ ซึ่งพี่ก็ชอบมากเลยนะ เกี่ยวกับ datapack แบบแปลกๆอย่างเงี้ย เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เอ่อ ไว้คลิปหน้านะคะ ว่าจะทำอะไรเกี่ยวกับ datapack พวกนี้อีกนะคะ ว่ามันจะสนุกแค่ไหน เราไปดู เราเราไปดูคลิปหน้ากัน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายจ้า ไปแล้ว ไปแล้ว